สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยเสดิร์ดลำเพลิน Official ครับผม สวัสดีอีกรอบครับแม่นุ้ยสวัสดีครับวันนี้มีเมนูอีหยัง
แกงเผ็ดบักฟักค่ะ
แกงเผ็ดบักฟักเผ็ดโหระพาสูตรเสร็จสูตรเด็ดใส่โหระพาเนาะนะครับ
แกงกะทิแกงเผ็ด
อืม เนาะ ให้ระวังก่อน <laughs> กำลังหนัก <laughs> สวัสดีครับคุณเอมี่สวัสดีครับ แกงแกงยังก่อนล่ะแกงเผ็ดพี่เนาะ
แกงกะทิ
แกงกะทิ
ใส่ บ่
แกงกะทิใส่ไก่ เอาไก่ลงลวกครับพี่น้อง อืม ลงแล้ว สวัสดีค่ะน้องน้องน้องบอม กำลังกำลังรุ่นอยู่สวัสดีครับน้องแพมย่านท้องพิษนะเข้าไปกำลังน้องน้องน้องยึกยึกยึกทำความสะอาดเอ้าคือว่าที่แรกคือว่าอยู่คนละเว้น
คนละเวรแต่ว่าเขาน่ะว่าเขาเฮ็ดบ่แล้วปลุกขึ้นมาเฮ็ดซอยค่ะ
โอ
บัดเว้รหนูน่ะมื้ออื่นหนูก็สิปลุกเขามาเฮ็ดซอย
มาเฮ็ดช่วยกัน อ๋อเป็นการ ร่วมด้วยช่วยกันช่วยแน่ช่วยแน่ติเอ้ยช่วยน้องน้องช่วยเอ้ยพี่น้อง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยคนกำลัง
มากมื้อนี้แหม
เอาหนูก่อนไปเปิดขยะทั้งหุ่นเดี๋ยวหลังนำมาทันได้แล้วเลย
ลงขยะเขาสิพ่อเก็บบ่ละบาทนี่มันคือหลาย
เอาขยะอยู่ด้วย ขยะแบบล้างเนี่ย
อืม
บ่มันคือหลายแท้มื้อนี้น่ะ
เว้นเมื่อวานบ่เฮ็ดเวรเว้นเนาะ
อ๋อ
อืมตกลงมื้อนี้เว้นเว้นแบมมามื้อนี้
แม่นค่ะ
อืมมื้ออื่นเว้นบอมก็สิเป็นการเอิ้นกันมาปลุกกันมาช่วยคือก็ อ๋อบ่เป็นหยังนอน ตื่นแต่เช้า อืม ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อยเขาว่า อืม อืม แกงฟักใส่ไก่ ขยะค่อนข้างหลายวะเอาก็มีสองคน
เขาใหญ่ไปของหุ่นเบิดแล้วค่ะ
คนที่เป็นเว้นมื้อนี้เห็นบ่
แม่นเหลืออยู่จักคนแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้บ่ตื่นค่ะ
เอาคือบ่ปลุกเอากัน
บ่กล้า บ่ผู้เดียวตื่นเบิดห้อง
เขาคนป่วยก่อน
ก็ต้องเอิ้นเอากันตัวแนวสิแหม อืมบ่ซั้นมันก็สิเมื่อยแต่เจ้าของ อืมวกกลับมาเรื่องอาหารครับผมเคี่ยวกะทิครับ มีสูตรสำเร็จบ่ครับนี่คือแบบว่าสูตรสูตรลับไหมใส่กะทิของอิหยังจั่งซี้นะ
บ่จ้า
หรือทั่วไป
ได้เบิดทุกยี่ห้อ
อ๋อได้หมดแม่นบ่ อืม หรือว่าแบบว่าพ่อครัวแม่ครัวบางคน จะเลือกใช้อย่างอันนี้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้จั่งซี้นะ
เออ ที่จริงกันอยากได้กะทิ คั้นสดๆ
อืม โอ้ยน้ำย่อย ต้องให้เขาเจ้าเทน้ำทิ้งอย่าเอามา มีเท่าใดก็เทน้ำใส่นำมันก็เน่าแล้ว
ไอ้นั่นแม่ไอ้พวกแก้วน้ำพวกหยังอะกินบ่เบิดโยนลงโยนลง
อืมนั่นล่ะๆต้องต้องเทน้ำทิ้งก่อน เออต้องเทน้ำทิ้งก่อนจั่งเอามา
เล็กน้อย
ใส่บ่ซั้นมันก็หนักหนึ่งหนักสองเน่า
เน่า
เช้าหนังมาหลังหลังจะไปดู
บอกบ่ได้
เขาก็ให้นางเอกนี่ราคา
ไหวบ่ ไหวบ่
ไป
สิทธิ์เอาแม่ ซอยนางเอกเด้อแบงพระเอก
หล่อมันถืออันนั่นหรอไหม
เออพระเอกแม่บ่ซอยเลยวะ
นี่คือเดี๋ยวมาเอาขยะไปถิ่มมาเลยนะผมเอาเสียอาหารนะครับ
ทางสิทธิ์บ่ เห็นบ่เอาไปยังไก่
เป็ดครับไปให้
เป็ดเด้อ เกลือน้ำในเปียงอยู่เฮือนก็มีไก่กันดิ
เดี๋ยวมาเอาขยะไปถิ่ม
บรรยากาศตอนเช้าที่โดมครับผมทำหน้าที่ของใครของมันแม่ครัวก็ทำหน้าที่ทำกับข้าว ให้ ลูกๆทีมงานได้รับประทานกันครับ อืม น้องบอมน้องแบมก็ทำความสะอาด เอาไปลงไปอยู่หน้าให้ในถังเลยนะ
ได้ครับได้เลย
<laughs>
โอ้ยเยี่ยมเบียดแท่งรถตุ้นๆไปไรเลย
นี่รถตัวละ ที่ได้ซื้อเข้าไปกันก็ได้ซื้อดิ
อืม ลมไหลก็บ่ฮ้อนเด้
อืมมันพัดมันพัดไฟหนี
แม่นจ้ะ
อืม ต้องแบบไปจั่งใดซ้อมลำเป็นจั่งใดแหน่แล้ว ซ้อมร้องซ้อมลำเข้าที่ไป
ก็ไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์
อืมเพลงโชว์ได้ร้องอยู่เนาะ
ค่ะ
เพลงโชว์ร้องคู่กับบอมบ่
ลองอยู่ค่ะ
อืม
โชว์เพลงไหนคะลำเพลินบ่ค่ะลำเพลินค่ำ
บ่บ่บ่ มันในในช่วงโชว์ไหม
อ๋อได้ลองอยู่ค่ะ
อ๋อ อืมอืมอืม มื้อนี้ซ้อมอีกบ่นี่ซ้อม คือเก่าบ่
ซ้อมคือเก่าค่ะจักหน่อยอาจารย์แล้วก็
มาลืมตึมตำ
แม่นค่ะ
<laughs> จักหน่อย
หนูก็เลยฟ้าวตื่นมาเฮ็ดเรือนนี่ล่ะค่ะ
จักหน่อยก็มาลืมตึมตำแล้วเด้อ
แม่นค่ะเพราะว่าอาจารย์นัดเก้าโมง
อืมของทุกวันเนาะเออเป็นระบบดีเว้ยซุมื้อนี่
แม่นค่ะ
ดีอยู่ดีอยู่ถือว่าดีถือว่าดี
มันแหม อุ้ยแม่ไม่ว่าหลายแฮง
อืม
โอ้ตาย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 
ว่านแลนนั่น
หืม
ในโรงของหน้าไว้อะ
หวย ขาบาดไปแล้ว มันเลย ไล่ทั้งคันทั้งเสียบ
คนเบิ่งหลายบ่ค่ะ
สองหมื่นกว่า
อ๋อไปอยู่
อ๋อแต่ว่าตอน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 ไลฟ์สดนั่นคนเบิ่งสามพันคน
เออ
สามพันกว่าๆเนี่ยหรอก ผมว่าบ่เมื่อยแล้ววัยรุ่นเนาะ
แม่
เจ้าของเฒ่าแล้วเว้ย
เด็กน้อยวัยรุ่น มันหน่อยบ่ จอย
สบายชิวไม่มีปัญหาเดี๋ยวรอลุ้นวันที่สิบแปดนี่ เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องติดตามท้ายคลิปเอาพี่น้อง ไปม่วนนำกันสิพาคุณเอมมี่ไปม่วนนำอยู่ ติดหนึ่งมาแรงบอสสิเอารถแห่แห่อ้อมบ้าน
จ้ะ
แพงเลยเท่างอกสิแล่นอ้อมบ้านแพงคือกัน พร้อมด้วยอีพอหลอดสิแต่งชุด ราตรีหวานๆอ้อมบ้านแพงคือกันครับพี่น้องพี่น้องอย่าลืมไปกระทืบไลค์ไปคอมเมนต์กันเยอะๆครับกดไลค์กดแชร์ช่วยกันครับเพลงใหม่บอสโจครับ มักสาวคราวแม่ครับพี่น้องอ้าวท้ายคลิปฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับผมขอบคุณครับ